แกงขี้เหล็กจากใบฟันสิงโตนะคะ ใส่กระชายเยอะๆ อร่อยมาก ใส่ปลาเค็ม แกงกะทิ
ดูสิคะแกงขี้เหล็กโอ้ยนัวมากใส่ปลาเค็มด้วยเด้อนี่ตักราดในข้าวเลยอืมอืมผักชมอร่อยมาก ข้าวน้อยๆกับเยอะๆอืมแซ่บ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 ในแบบสาวตาอยากแซ่บก็เชิญมา มาสิมาสาวตาพาแซ่บมามาจ้าแซ่บดูสิคะเมนูอะไรเมนูอะไร น้ำพริกกะปิจ้าน้ำพริกกะปิ
มาจ้าตำน้ำพริกกะปิกันเลยจ้าสำหรับสาวตานะก็จะโขลกพริกกระเทียมกะปิโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยนะจ๊ะแล้วก็กุ้งแห้งใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวน้ำตาลปี๊บจากนั้นก็บีบมะนาวเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็จัดเอาเลยนะจ๊ะนะจ๊ะมาลวกผักกันเลยจ้า อันนี้ผักโขมฝรั่งด้วยจ้า กับผักชะอมจ้า Ça c'est feuille de épinard bouillie แล้วก็ omelette de feuilles épinards แล้วก็เอ่อไข่เจียวนะจ๊ะ ไข่เจียวนี่สาวตาใช้ใบผักโขมแล้วก็ผักชะอมนะจ๊ะ ใส่รวมกันลงไปเลยจ้าแกงขี้เหล็กจากใบฟันสิงโตนะคะ ใส่กระชายเยอะๆ อร่อยมาก ใส่ปลาเค็ม แกงกะทิขี้เหล็ก ใส่ปลาเค็มด้วยจ้า จะได้ที่แล้วนี่ใส่กระชายทีหลัง จะได้เวลาจวดแล้วจ้า ว้าวกุ๊กกูยุงกาไม่เอาบองปอนกรุบกรุบเคนียเจลอสนกสุขสบายนะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วกับช่อง Life in French สาวตาพาแซ่บมาอีกแล้วจ้าวันนี้วันนี้ วันนี้มีอะไรเหรอน้ำพริกกะปิชะอมไข่ทอดเอ่อแกงขี้เหล็กจากฟันสิงโตจ้ะวันนี้แกงกะทินะคะ ใส่ปลาเค็มด้วยด้วยจ้า จะซอยด้วยมือเปิบด้วยมือนะคะเอ่อสำหรับน้องๆทุกๆคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจ๊ะก่อนรับประทานอาหารด้วยมืออย่าลืมนะคะ ล้างมือก่อนทุกครั้งนะจ๊ะ เอาเลยจ้ะ ก่อนจะพาแซบนะจ๊ะ เหมือนเดิมเด้อทำถ้าชอบความแซบแบบสาวตานะ อย่าลืมที่จะกด subscribe ไว้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดความแซบในแบบสาวตาจ้ามาจ้าแซบด้วยกันเลยจ้า อย่างวันนี้มีอะไรเหรอคะ ผักก็มีนี่ ผักชะอมลวกจ้ะเอ่อ ผักโขมฝรั่งสดใบสดมันอยู่นี่จ้ะลวกเหมือนกันแตงน้อยจ้ะแตงน้อยแล้วก็ชะอมกับผักโขมฝรั่งผสมกันด้วยจ้ะเจียวไข่ชุบไข่ทอดจ้ะอุ้ยอร่อยเลยจ้ะน้ำพริกกะปิแซ่บหลายจ้ะมาจ้าดูสิคะแกงขี้เหล็กโอ้ยนัวมากใส่ปลาเค็มด้วยเด้อนี่ตากราดในข้าวเลยจวดจวดเลยนะทีนี้ค่ะอืมอืมอร่อยเด็ดกินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางก็ได้นะเนาะกินผู้เดียวไหมถ้ามีเพื่อนมาทานด้วยสาวตาก็จะใส่เอ่อช้อนกลางจ้ะมาเด้ออือหืออืมเกะกะถาดคัก <laughs> ขมฝรั่งทานดิบได้เหมือนกันนะจ๊ะผักขมฝรั่งเนี่ยผักโอมผักโอมผักโขมเนาะนี่น้ำพริกกะปิสาวตาก็ใส่อันใส่เอ่อกุ้งสดด้วยมอเดอร์บองโอนหกบายกลึงกะปิไงเนี่ยอืมจะไงเนาะมัวมัวถ้าแม่ดูอยู่มาจ้าแม่มอเดอร์แม่หกบายอืมอืมไม่เห็นไข่เลยเนาะอืมเห็นแล้วจับปะคอยมักมักนี่กินแกงกะทิขี้เหล็กน่ะกับหอมแดงนี่มักหลายมักคักไหมอยากเว้าภาษาอีสานได้จ้ะอยากเว้าหลายบัดแต่ว่าบกแข็งแรงอย่าว่าข่อยเด้อ <laughs> ข่อยมักเว้าภาษาอีสานเล่าอีสานนะอืมอืมแซ่บหลายแซ่บหลายจ้าพี่น้องเด็ดแซ่บอีหลีอืมอืมอืมนี่วันนี้ก็จวดด้วยมือแหละมาเด้ออืมแต่งหน่อย ผักขมลวก อืม ผักชะอมอร่อยมาก เกือบจะเน่าแล้วค่ะ อืม ข้าวน้อยๆกับเยอะๆ อืม โอ้ยโควิดนี่ก็เนาะ เป็นไปทั่วโลกเลย รักษาสุขภาพกันให้มากมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เออ คนตกงานก็เยอะ อืม ทำไมได้เนาะ หอมแดง แกงขี้เหล็ก เข้ากันดีมาก ใส่ปลาเค็มด้วยจ้า ปลาเค็มสาวตาก็มักเอง กับใช้ปลาซาบะ เนื้อเยอะดี หมักสองวันกับเกลือ อืม แตงอ่อนนี่นะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มันดีคัก <laughs> ราดน้ำพริกลงไปเมื่อกี้ละ อืม โดนใจข่อยคัก อืม น้ำล้างมือจ้ะ ข้าวจะหมดแล้ว จะอิ่มเลยเด้อจ้า อืม สุดยอด กับข้าวเยอะแยะ <coughs> กินคนเดียวเนาะ เจริญอาหารคักเมนูนี้ อืม อืม ข้าวหมดแล้วจ้า อิ่มแล้ว อืม เอาเลยจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขทุกบ้านทุกๆคน แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยจากภัยโควิด สิบเก้า ตอนนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แมวบางโอน แรงอร่อย